Walk สาม สอง หนึ่ง ไป มองหน้าลูก อย่ามองเท้าเวลาเต้น ต้องสง่าลูก ถูกอยู่ ถูกอยู่ ไม่ต้องรีบ ให้เป็นจังหวะ จังหวะบีกินไม่เร็วขนาดนี้ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ ดี สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ ท่าที่สองได้ยัง Underarm turn เป็นไหม โอเค เริ่มจาก basic walk หนึ่งเที่ยวแล้วก็ขึ้น underarm turn โอเค ไป หนึ่ง สอง สาม แน่ เอาใหม่ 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 รอบแรกได้อยู่
อาจารย์ มันต้องหมุนหมุนเลยไหม
ใช่ หมุนเลย เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เวลาผู้หญิงหมุนเสร็จปุ๊บ ผู้ชายก็จะหมุนต่อใช่ไหม พอผู้ชายหมุนต่อเสร็จปุ๊บ <coughs> ผู้หญิงเนี่ยจะเดินไปรับใช่ไหม ก็จะเป็นกลับมาด้วย basic walk หนึ่งรอบ โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม ไป
แล้วจะเดิน
Basic walk จังหวะบีกิน basic walk Basic walk เราเรียนมาแล้วนี่ ไป สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ ไม่ต้องหมุน มองหน้าสิลูก เออ ไม่ต้องมองเท้า เวลาเต้นลีลาศต้องมีความเป็นสุภาพ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี อันนี้เป็นท่า basic walk ที่เราจะต้องใช้เป็นพื้นฐานในการเต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่า underarm turn ฝึกมาหรือยัง ใช่ สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ ดี เอาใหม่สิ ยังไม่ได้บอกให้หยุดเลย เริ่มจาก basic walk ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ขึ้นเป็น underarm turn สอง สาม เราจะเต้นท่าเปล่าก่อน ก่อนที่เราจะใส่จังหวะนะครับ แน่ แน่ ทำไมหมุนอย่างนั้นล่ะ ตัดคะแนนคืนเลยนะเนี่ย เอาใหม่ ทำสมาธิใหม่ ทำสมาธิใหม่ ฟังคำสั่ง ให้ทำ basic walk หนึ่งเที่ยว แล้วค่อยต่อเป็น underarm turn เข้าใจไหมครับ เตรียม หนึ่ง สอง สาม ไป
พูดในใจ ไม่แต่ว่าหนึ่งเหรอเชี่ยเยอะวะ
สองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหมุนหนึ่งสองสามแตะ สองสามแตะ สองมองหน้าลูก หนึ่งสองสามแตะยิ้มเวลาเต้นยิ้มลีลาศมีความสุขไม่ใช่มีความทุกข์ หนึ่งสองสามแตะ ดี หนึ่งสองสามแตะนั่นแหละ โอเค เริ่มต้นจาก basic walk ก่อนนะครับ แล้วก็ under arm turn หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามแตะ สองสามแตะดีหนึ่งสองสามแตะก้าวไปให้ทันลูก เดินไปรับเขาให้ทัน มองหน้าอย่ามองเท้าลูกเวลาเต้นลีลาศยิ้ม มีความสุข ไปดีมาก สองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะ ทีนี้เพิ่มท่า อันนั้นได้ไหมนิวยอร์กได้ไหม ลองดู
ถ้าได้ครูจะได้คะแนนเพิ่มไหม
ดูก่อนถ้าทำได้ เริ่มจาก basic walk หนึ่งเที่ยวก่อน จบแต่ละท่ามันจะจบด้วย basic walk หนึ่งเที่ยวค่อยจะขึ้นท่าใหม่ ลองดูนะ เริ่มจาก basic walk นะ เข้าใจไหม
บอกหนูเป็นผู้ชายถ้าอันนี้เขาเป็นผู้หญิง
เอาตายแล้วบานนี่ มันต้องต่อเนื่องกัน
หนูหมุนผู้ชายไม่ได้อะ หนูเป็นผู้ชายตอนหมุนไม่ได้ หมุนตอนที่สองหนูหมุนไม่ได้
ทำไมจะหนึ่งสองสามแตะ
เอาพูด
หนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะ หมุนยังไง ผู้ชายเดิน basic walk ก่อน
เนี่ยครูมันเดินไม่เป็น
หนึ่งสองสาม
แล้วก็แตะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เท้าอันนี้ต้อง
หนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะก็คือเท้าไหนแตะเท้านั้นจะต้องก้าว ถ้างั้นมันจะคร่อมจังหวะเอาลองดูก่อนเอา basic walk ก่อน
ก้าวไป
หนึ่งสองสามแตะ
แล้วก็หมุนกลับ
แตะแตะก้าวอีก เออทำไมหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะโอเคได้แล้วต่อไปเวลาหมุน เวลาหมุนมันจะมาแตะอยู่ นี่เวลาหมุนหนึ่ง
ไปหมุน
สอง สาม แตะ เออแล้วก็ก้าวหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะ เออ แบบนี้โอเค
ก็หมุน
อ้าว
ยังไม่ทำเขินเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามแตะ จะตื่นกันดิ เขาก็เดินไปรับเอง โอเคอันนี้ได้แต่ว่าจังหวะให้มัน smooth กว่านี้โอเค เอาละวะ
ถึงจอดคันน้ำยาครับ
คะแนนเต็ม10ได้อยู่2
โอ้ยอยากสอบเลย
ก็ให้มัน smooth กว่านี้ก็จะได้
โนเน
เวลาหมุนก็สมมติ พอ รับ พอส่งผู้หญิงแล้วผู้หญิงหมุนเสร็จปุ๊บตัวเองหมุนฝั่งหมุนมาเลยหนึ่งสองสามแปดผู้หญิงเขาจะเดินมารับเนาะ
คนเป็นโรคพาร์กินสัน
อ่ะลองดู
ข้างซ้ายอีกที
หนึ่งสองสามแปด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 นี่ก็ต้องเดินมารับก็จะพอดีจังหวะพอดี ใครยังไม่ได้เร็วๆกูจะสอบแล้วเขาเนี่ยบัตร
เอาเลยครับครู
ถึงมันสอบยังไม่จบยังมันสอบ
เลย
คะแนนเต็ม10แทนที่มันจะได้8ได้9ได้อยู่ประมาณ3เอาไหมล่ะ
อุ้ยยัง
อันนี้ได้ยัง
ครูมาที่แล้วไม่มาเขาได้กันเลย10 คะแนน
งงหมุน เอาคิดอย่างนี้เนาะ เส้นตรงไหม เวลาหมุนเท้าแต่ละข้าง แต่ละข้างจะต้องมาอยู่
ไม่เปลี่ยนเบาๆยังไม่ได้
หนึ่ง สอง สาม แปด เห็นไหมมันจะเป็นเส้นตรงเลย เท้าจะอยู่ในเส้น ระนาบเดียวเลยหนึ่งสองสามแปดมันจะไม่ออกซ้ายออก เอาลองดูดิ ถอยหมุนขาหมุนเลย เท้าอย่างนี้โมแมน มันจะหมุนขวา ถูกแล้วเท้าซ้ายอยู่หน้า
เหลียนเลยก็มึงเหลียนหรือเปล่า
หนึ่ง สองสามแปดแล้วก็เก้าเก้า
กูเป็นผู้ชาย
แปดเห็นไหมมันก็จะเป็น basic walk
ก็มึงขาสั้นนะกูจับข้างหลังมึงอยู่
ผู้หญิงจะหมุนก่อน
กูต้องก้าวซ้าย
ผู้หญิงจะหมุนก่อน ใช่พอผู้หญิงหมุนเสร็จจังหวะเรา
ไม่ขาสั้นนะ
ผู้ชายก็จะหมุนผู้หญิงก็จะเดินมารับเนาะ